สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกมฮอนนะฮะ
ส้มฟ้า
ในหมวด CM นะครับ กับ Hero Puppet Master
เฮ้ยหมดปะนะ สวย
ซีเรียลเลยอยากกินซีเรียลเลย
นี่ได้รูนวอลไอ้น้อง มันเอาหวานในป่ายังวะยังเลย
ยังเมื่อกี้บวกกันอยู่
เฮ้ยฟิน solo queue
เนี่ยพี่นุชอบโดนแล้วไม่เรียกเลย กูหันมาดูอีกทีอ้าวเหี้ยอยู่หน้าบ้านแล้วเหรอวะ
มึงยังไงมันก็ไม่รอดปอมันกดเห็ดมา กูรู้ว่ากูไม่รอดกูเลยไม่เรียกไง มึงลากคลิปมึงไปเหอะ กูเรียกไปมึงก็ช่วยกูไม่ได้
เริ่มแบบปล่อยให้ตายไปเลย
เออมันกดเห็ดมากูเห็นแล้วยังไงแต่กูไม่รอดไงกูจะเรียกทำไมมึงเอาเวลไปเหอะ อยู่คนละคืบอยู่คนละเซกโลก เดี๋ยวนี้มันกดเห็นมาตะเกียกูไม่รอดอยู่ดีอ้อมมาถึงนี่แล้ว
เฮ้ย ฟินมันฆ่ารัวๆเลยวะ
ใช่เหรอวะ 2-0 แล้ววะ
เห็นไหมนะมันฆ่าเดโว2ตัวแล้ว
เรื่องเกิน เราพอยืนได้อยู่โอเค
ตัดบนเลยเพื่อน
ตัดบนเลยเพื่อน
ขอล่าง
มันเวลเยอะแล้วอ่ะเล่นยากว่ะไอ้ข้างล่างเนี่ย
ต้องสเปลก่อนเลยวะเนี่ย ระหว่างนั้นเดโวหาย เปิดคลิปยังวะ
ก่อนหลังป้อมปะฮะ
พี่กูเปิดคลิปแล้วเหรอวะ
ก็เปิดจังหวะที่มึงพูดแทรกอะ
พูดตอนไหนวะ เอาไหมล่างเฮดมากำลังไป
อ๋อ
ใครก็ได้ พี่กูจะตายแล้ว ดิสอาร์มได้แต่มันสกิลอะ
ปอมตี สวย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  มัน skill เวทเยอะพี่ต้องซื้อเสื้อกันเวทแล้วมั้งนะ
ไอ้เหี้ยผมคิดว่าแบบดิสอาร์มให้แล้วน่าจะรอดแม่งมันใช้สเกลมันล่อนคาถา
เออ
ตายแล้ว
จะได้ไม่ได้ stack สนับ ต้องรอปอนหงเดียวมันมาอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวว่า
ไหวว่าปอนมันจะไม่สวนพวกเราตายเหรอ
มันมีวาน
มันเวทแรงอ่ะ แล้วมันหกแล้วด้วยเว้ย
ปิดตำนานไอ้เสือร้ายแล้ว เฮ้ยมันได้เลยเหรอนะ ไม่รอด ไปไม่ทัน เฮ้ย
กูหันไปตีคลิปทำไมวะกูงงกูหันไปดีนายคลิปเฉยเลย
ดูได้ ผมได้เดโวมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสองคนนี้มันอะไรเนี่ยมันจะกดเห็ดมาโผล่อย่างเดียวเลยอะ
มันชอบเซอร์ไพรส์อะ
เออน่ากลัว หกแล้วน่าจะฆ่าได้เหรอพี่กับปอนก็วาร์ปมา ว่ากูตายอีกแล้ว
ปั๊บ
It's game over for you.
ดินามไว้อยู่ แต่มัน skill ได้
<laughs>
อีข้างล่าง
ร่างมันนักเลงเกิน
มันเล่นร่างปลอมผมอยู่นะเล่นกับร่างปลอม
เอาไข่อิโรเนียแม็กซ์มิธได้หมด
ร่างปลอมเดินให้เรา นักมิดเดินมาแล้ว เดโวมานะ
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กลางแตก
โอเค ฟินเราก็รวยอยู่
กำลังไปช่วยแล้ว
พี่ฟาร์มแล้ว ไม่ไหว เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมันก็กดเหตุวิ่งมา
ตะลุยป่านะ
เออ
บนเหมือนจะเยอะ เฮ้ย ผมว่า
กูโจก
รอดใช่ไหม
<laughs> กูบอกมึงแล้วเดี๋ยวมันก็มา
แล้วมาจริง
เดินต้อยๆอะไร
มาอีกแล้ว
มาเล่นบอลละไปบวกกับเพื่อนดีกว่าให้มันเดินกันสองคนอ่ะกูเล่นกับเพื่อนดีกว่า
<laughs> มันตัดรุนบน
อยากฟาร์มแต่มันฟาร์มไม่ได้อ่ะ
กำลังไปเลนบน
มันไปบนนะไม่รู้สองตัวนั้นเข้าหลังนะ
มันเดินกัน โอเค เป็นปอนหลัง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 ปอนหลัง
มันตัดรูนไปปะ
สวยน้องสวย ใครมาอีกวะนะวิทเล่เหรอ กูแบบตายปะ
ตายตาย อยู่ล่าง นี่กูฟาร์มชิวเลย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
วินตาย
กูว่าเกมนี้กูต้องทำ BKB เลยว่ะ
Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอลเดอร์ขึ้น BKB เลย กูไม่ได้เล่นหรอกถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เอลเดอร์และ BKB ไปเลย ก็ดีนะ
ปอนจะได้สตาร์แล้วเนี่ย
เฮ้ยมีวาด
ว่ามีหวอนตรงเสาด้วยอะ เสาในป่า
ปอนบอลยายาแบ็คมินวิ่งอ้อมหลังอยู่ไอ้เหี้ย
ระวัง
ในป่าก็ระวัง เฮ้ย
ระวัง กำลังไปช่วยแล้ว
มาดิ
โอ้ย มาตัดลุมบนปะ ล่างบวก
นี่บอล
ตัดลุมไปแล้วอ่ะ
เต่าละแยกล่างมุดแหวก
ไปแบกวาร์ปบนมั้ง ไอ้เหี้ยเตี้ยฆ่าตายไป
ตัวปลอม แม็กซิมิตาย
เออตัวปลอม
อย่าเรียกกูเตี้ยเว้ยให้เรียกกูว่าประสิทธิโชค
ว่ามันอ้อมหลังมาฆ่าพี่
ถ้ามันคูณกูก็ตายอ่ะ ถ้าไม่คูณกูก็อาจจะมีโอกาสรอด ไปคิวบี
เอ้ยมาแล้วนะผมมานะแต่ไม่รู้จะช่วยพี่ได้ปะ มันไม่กลัวเหี้ยอะไรเลยวะ อ๋อมันมากับเพื่อนมาไง
มันไม่กลัวเดี๋ยวมันมี buddy อ่ะ <laughs> buddy มันมาด้วย
มันมีโอ้โห
<laughs> ฟังหมดแล้วฟังหมดแล้ว
ว้าหมดแล้วนะ
สวยสวย เป็นสายซูมป่ะ
พี่เลยยังไม่บิน เออ มาแล้วเอามาแค่นั้นก่อนก็ได้มั้ง
จอมเบด
รุนบนดูแล้วก่อนดีเจนโอเค
บน
ผมก็ขวดกูปะ
เราจะฟอร์ดวูฟแล้ว
ลาซัดอยู่ไอ้เหี้ย
ทันปะ
ทันอยู่มั้ง มีเกิดไหมล่ะ
กำลังไปช่วยแล้ว
มันโดดออกก่อนวะ เอ้า ไม่ตาย ไม่ตาย
แบบ จังหวะเมื่อกี้ฟีมันกำลังโซยิงมาปุ๊บไอ้บอลบอย
เออ
หลบกระสุน ไอตัวที่แบบหน้าตายจริงไม่ตายอย่างไอ้ฟิตนึง
เก่าเกม อืม
แม่งรอดทุกไฟ
มันจะตายหลายรอบแล้วมันรอดตลอด
เออกู
เนี่ยรอบจะตายแล้ว
ไม่รอดละรอบจะตายแล้วของจริง
วิเลบิงแล้วอ่ะ
เออ แม่งอันตรายละอันตรายละ
ขนลุกแล้ว ไอ้เหี้ยเตี้ยวิ่งอ้อมหลังแล้ว
ขาย1,100อะบีอะ ว้าวผู้ดาวนะ
เดินหากูแล้วบอลระวัง เตี้ยอ้อมมา ไม่มีอะไรช่วยมึงเลยสัตว์
มุดแบกตีของ
Your structures is under attack. Have destroyed a Legion tower.
น่าจะ พี่รู้ว่าระวัง
Kongor has been slain.
พอแรงอันนี้มากๆฮีโร่แม่งก็วนอย่างนี้แหละเจอบูทแบกแครี่บ่อยสุดหลังๆมา
ทำไมวะทำไมมันถึงเล่นบูทแบ็กกันวะเอารีบเอาของเหรอ
กูก็ไม่เข้าใจอ่ะเล่นคู่กับเจลามั้ง
ผมเพิ่งมาเห็นช่วงนี้อะช่วงนี้อยู่แม่งก็เล่นบูทแบ็กกันไอ้เหี้ย
แล้วมันเล่นแบบเล่นระบาดเลยอะ
อืม
แต่ก่อนไม่ขนาดนั้นนะ พอหลังๆมาเห็นบ่อยขึ้นนะ ตัวมันโกงปะวะกูก็มองว่ามันก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะ แต่ถ้ามีเจลามันจะเพิ่มความโกงขึ้นไปกว่าเดิมไหม
ได้เส <coughs> ไอ้เฮียน่ะมีเจลาก็ตัวเฮียอะไรก็โกง
อืม คู่กับอะไรก็อร่อยอ่ะโคคุณต่อยอ่ะ
เออ ไป กูหลอนเพลงอยู่ด้วย
เล่นได้นะเล่นได้เล่นได้ BKB มาละเดี๋ยวรอ BKB เข้าตัวแบบ
ลามันค้ำเลย เข้าแล้ว
เอาละ
Double tap.
ระบูแทบ วิเล
30 วิบีคิว โหลดอยู่อะ
ปักหวาด เอ้ยปักขึ้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยปิ๊งปัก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 
ปักขึ้นพ่อมึงอ่ะ
อ้า
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้ ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
อ้าวเพื่อนไม่มีเกิดเหรอวะ
กูนึกว่ามันมีเกิดกูก็ยืนรอจะรับ
ยืนรอ
ไอเราก็อุตส่าห์จะรอช่วยเพื่อน นอนไปหาวะ
อืม ถ้ามุดแบบตัวเดียว
บิงสองตัวแล้วอิโรเนีย
ฆ่าได้
วิสเล ขึ้นไปบนปะ จะโซโล่เหรอ
เอ้ยเหี้ยบันไลแล้ว
วาร์ปเลย
คีบมา
วาร์ปเลย
ใช่ได้จะโซโล่
ดวงไม่ดีมึงอะ ดวงมีเคราะห์
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตันไม่ติดคูณอะ
วิ่งไม่ทันไอ้เหี้ยเตี้ย
One of your structures is under attack.
มันทาฟ้าแล้ว
เกือบตาย
ระวัง
แล้วกูเล่นบิงเลยกูไม่นี่ละไม่วินวอล์กแล้วกูออกบิง
วอล์กเข้าไปไม่ได้แล้ว
<laughs> อันตราย อย่างน้อยบิงชนก็ยังได้เลยอะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อีกชิ้นก็ออกเป็นจอก่อ ตามสูตร
กำลังไปครับพี่ชายใหญ่ ไม่มิดอยู่บน
แต่ที่ damage มันยังไม่ได้ขนาดนั้นอะมันต้องมีจอกเกาะ กูเล่นจอกเกาะ Demonic เลยยังไหม
จะไปเลย
ตอนนี้ก็ของโฟแล้ว น่าจะได้บาร์เลยมั้งเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อยากได้
ขึ้นเลย
One of your structures is under attack.
บุกทะลวงมันเข้าไป
ปานสัตว์ป่า พี่กูไม่ได้กดแบ็คเลยเหรอวะเนี่ย
กูไม่มีโอกาสได้กด BKB เลยอ่ะ
เอโรเนีย BKB
แล้วฟินกูฟรีอิโรเนีย BKB ด้วย
Genocide.
กูกด BKB ไม่ได้เลยมันต่อกูยับเลยอะ
โนปะ
เหมือนจะรอดแต่ก็ไม่รอดนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไม่เห็นไอ้เหี้ย ยังไม่มีเบง
บูแดงยังไม่ BKB
A Hellborn barracks has been destroyed.
อ่ะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
สวยสวย ใครโดนกินวะ
จะตาย
ไม่รอดวะ น้องชายกู แกวอนต่อแล้ว
รูปแบบกด BKB ไปแล้วพี่ต้องกดแบ็คเข้าไปเลยถ้าจะเล่นนะไอ้เหี้ยตรงกลาง แต่ถ้าเข้าอะได้หนึ่งพี่ตายอะ
นั่นแหละ
BKB หมดอะ
มันจะคุ้มค่ากับการที่กูต้องเอาตัวไปถูไปแลกด้วยเว้ย
<laughs> พี่หมดคือตาย ไอ้เหี้ยเตี้ยก็ไม่รู้ว่าจะชุดเดียวตายไหม BKB หมดเอโรเนียส่วน
กูตายเองด้วย <laughs> ดีไม่ดี
เออ
มันมีแต่เวทแบบจี๊ดๆทั้งนั้นเลยอะ มันมาแล้วนะเห็นไหม
เฮ้ยอะไรหลังอะ
Game over for you.
เฮ้ยฟินแยกล่าง สวย พี่กูรอด
มุดแรกอยู่นี่ป่ะผมไม่แน่ใจนะ โอเค แบ็กมิดมันได้รุนอะไรมาไม่รู้อ่ะอยู่ดีก็ขึ้นมาตีกู
แบบ
น่าจะ
เหรอ
รุนเฮดแล้ววิ่งมาเลยมั้ง
ไอ้เฮียวิทเนก็จะออก BKB ไอ้สัตว์ เฮ้ยลามีเกิด เหี้ยปลาเกิดพอดี เวลาตาย
สุดท้ายก็ตายอยู่ดี
เฮ้ยมิมาว่ะ
<laughs> สุดท้ายก็ตายอยู่ดี
แม่งมีมันบิงว่ะ
มีโดเนียด้วยเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันอยู่กลาง ไม่เอาดีกว่า
โคตรน่ากลัวเลย แม่งถึงตัวเท่ากับตายอ่ะ ไอ้คู่หูหาอะไรเนี่ย ก็วิ่งเข้าไปเกี่ยวหัวได้นะ มึงเชื่อไหมว่าไอ้นนท์มันจะโดนอะ ถ้ามันเห็นอะ
เออ เหี้ยเห็ดหมด
กูรอก่อน BKB มาแล้ว
Serial killer.
วิ่งมาแล้ว
Ultimate Warrior.
โอ้ปอนพี่กลับว่าจะตีสวนไม่ได้อยากจะ ถอยออกมาใช่ไหมเนี่ยดีละ กูพร้อมแลกเลยมั้ยกูพร้อมไปเลยกูกด BKB กูกดเอลเดอร์ซอยเลย
เอาตายไปด้วยกันเลยนะ มันเอาของมา เห็นเดโวแวบๆ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
ไม่มีหวอนสักต้นเลยนะโซนนั้น
ใครบอกให้มันเข้าไปจีบกันวะ วอร์ดก็ไม่เช็คเหี้ยอะไรเลย
แค่ปิง
โอเคน่าจะไม่มีละ เพราะว่าตรงเสาไม่มีอะ
Kongor has been slain.
กูควรต้องอะไรทิ้งดี บอกกูที ไม่มีอะไรน่าทิ้งเลยใช้ทุกอย่างเลยสนับก็ damage ตั้งเยอะ
เอโรเนียมันดันต่อ
ป้อมบนปะยังไงอะ เฮ้ย น้องกูโดน
เอาแม็กดาวกูแล้ว
Legendary.
สวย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 เอ้ยบิงส่วนกูมาปะ
นู่น
เดี๋ยวตกใจกลางอะไรนะลา
มันไม่พูดตั้ง
เอโรเนียตายอยู่ รู้แบบวอล์กว่ะ
วอนนะ
เอาส้ม
เป็นมีคองอะ
อ่ะบินเถือะ
BKB 28 วิอะ ตามคลิปรอ BKB แล้ว
เหี้ยมีวาด มัน BKB ว่ะวิทเลย
ให้มันยัดฟินไปก่อนก็ได้
Savage double tap.
จีจี อืม
Serial killer. Trick.
พี่โน้ตเดี๋ยวเอาของวางรีเจนไป
ได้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 
Massacre.
มันซื้อเกิดนะ
ใช่ใช่แม็กซ์สมิธซื้อ
จะมีเสกละแป๊บหนึ่ง
กูไม่ออกแล้วเดโมนิกอะเดี๋ยวกูทำรีเฟรชทำ
แบก
BKB 2 รอบดีกว่า
เออ รู้แบกเว้ยนี่เข้าแบกมิด
เข้ากูนี่
ตายตาย
เฮ้ยอีลูเนีย <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวเพื่อน ไอ้เพื่อนรัก เฮ้ยมันอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
A Hellborn barracks has been Hellborn barracks has been destroyed.
บรรยากาศกู
Killer.
GG ทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ Puppet Master นะครับ ผิดพลาดไงก็ขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ